นะ อย่าเอาสิ่งที่มันไม่ดี มาตีระบบของทั้งหมดไม่ได้ต้องมาดูที่ระบบมันตรงไหนแล้วแก้ตรงนั้นถ้าบอกว่าเพราะตำรวจเป็นอย่างนี้ต้องรื้อตำรวจทั้งหมดผมว่ามันยากนะยาก นะหรือทหารไม่ดีเพราะผมปฏิวัติหรือทหารทั้งหมด ผมแล้วมันจะอยู่กันยังไงผมว่าวันนี้ก็อยู่ภายใต้รัฐบาลอยู่แล้วนะไหน ฝ่ายมั่นคงอยู่ไหนผบ.ทัพอยู่นี่ ไม่ฟังรัฐบาลเปล่า ฟังหมดอ่ะวันก่อนผมก็ฟังรัฐบาลที่แล้วอ่ะเออเขาสั่งอะไรผมก็ทำหมดนั่นแหละ ผมไม่ได้เบี้ยวอะไรเขาตั้งหน่อย นะเพียงแต่ว่ายี่สิบสองหน่อยเดียวนั่นเอง ก็มันมีเรื่องนะต้องต้องทำไงไม่มีเรื่องจะไปทำทำไมล่ะครับ ใช้เวลาพร้อมควรโอ้โห นี่ผมพูดคนเดียวไปชั่วโมงกว่าเนี่ย มันบ้าเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็เหนื่อยนะเหนื่อย แต่ก็ต้องพูด นะ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจผมขอกำลังใจจากท่านได้ไหมปรบมือให้คอรมอผมสักหน่อยสินะ เออ ขอบคุณนะขอบคุณ ปรับปรุงให้สรชหน่อยสรช กรทฮะกรท ปรับยาวไปเลย แล้วใครสปช แล้วให้ตัวเองทั้งหมดขอมือ นั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็นพลังให้ผมทำงาน นะ ออขอฝากไว้ด้วยนะครับช่วยระมัดระวังในเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลมีเดียด้วย นะก่อนจะเชื่อก่อนจะต่างๆคุณใช้สติปัญญาใคร่ครวญให้ดีนะครับนะหลายเรื่องของผมก็โดนเยอะเหมือนกันนะไม่เป็นไรสู้ได้เพราะผม ผมคิดว่าผมไม่ได้ทำยังไม่ทำอะไรผิด นะผิดอยู่วันเดียวยี่สิบสองอ่ะผิดวันเดียวเอง โอเคนะครับ มีใครถามอะไรไหม ถ้าไม่มีขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ